เรือกลัวอะไร
อีกเที่ยว
เรือกลัวอะไร
เรือกลัวน้ำแห้ง
เรือกลัวผู้หญิงเพราะผู้หญิงยิงเรือ เสาอะไรถอนไม่ได้
เสาปูน
เสาอาทิตย์เพราะธนาคารปิด คนกวาดขยะกลัวอะไร
กลัวคนทิ้งขยะ
กลัวแม่มดแย่งไม้กวาดไปขี่ว้าวพยาบาลกลัวหมออะไร
หมอผี
พยาบาลกลัวหมอฟัน พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระขี้ร้อน
พระปะแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดง
พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามหนึ่ง
พระรามสอง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระอะไรไม่ห่มจีวร
ขอทำสมาธิสักครู่ช่วยกูคิดหน่อยให้ สะกิดบอกมั่งดิ อ่ะเที่ยวหนึ่ง
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดงพระขี้ร้อนพระราม1 2 3 4 5 6 7 8 9พระราม10
พระราม11
มันสร้างตอนไหน
เมื่อวานฮะ
ขอทายมั้ง
ไว้ไม่เอาเลิก
อย่าต้องเล่นครับต้องเล่นครับอย่ามาหลอกตีหัวครับ
ต้องเล่นเหรอครับ
คำถามง่ายๆถามว่า
ถามว่า
หมาอะไรโดนรถชนแล้วไม่ร้อง
หมาฝรั่ง
หมาอดทน
มีสะพานอยู่หนึ่งสะพานหมาเดินสวนกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กัดกัน
ไม่รู้เรื่องของหมาคนไม่เกี่ยว
ทำไมหมาถึงชอบเห่า
เพราะหมาเจอคนแปลกหน้า
ไม่รู้เพราะหมาไม่เคยบอกกู
หมาปวดต้องขี้มองทางซ้ายมองทางขวามันจะขี้ทางไหน
ขี้ทางขวา
ขี้ทางตูด หมาหาอะไรขี้ทางขวา
หมาอะไรไม่ยอมกินข้าว
เพราะหมาไม่สบาย
หมาไม่แดก
ว้ายหมาอะไรที่น้าโอไม่ชอบ
หมาขี้เลือน
หมาสี่มึงอ่ะว้าย
มันนี่เลย มีควายอยู่ตัวจะเข้าตู้เย็นทำยังไง
ว้ายสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วยัดเข้าตู้เย็นไป
คุณต้องเปิดตู้เย็นก่อนถึงเข้าไปได้
เหรอ จะบ้าหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
มีม้าหนึ่งตัวจะเข้าตู้เย็นต้องทำยังไง
สับเป็นชิ้นเล็กเปิดตู้เย็นแล้วก็เอาเข้าไป
ต้องเปิดตู้เย็นเอาควายออกมาก่อนแล้วเอาม้ายัดเข้าไปว้ายตู้เดียวกันละ
ทำไมควายถึงมีเขา
ธรรมชาติของควาย
เพราะว่าเมียมันมีชู้
และทำไมเมียมาถึงมีชู้
มันทำตัวไม่ดี
เพราะว่าผัวมันเป็นควายว้าย ยัง